นิทานเรื่องชาวนากับงูเห่า ในฤดูหนาวอันหนาวเหน็บ ลุงดำออกไปดูแลทุ่งนาในยามเช้าตรู่ขณะที่ลุงดำกำลังเดินผ่านทุ่งเขาได้ยินเสียงแปลกๆที่ขอบทางเมื่อเข้าไปดูก็พบกับงูเห่าตัวหนึ่ง นอนขดตัวอยู่ใกล้ๆด้วยความเหน็บหนาวและอ่อนแรง งูเห่าตัวนั้นเงยหัวขึ้นมามองลุงดำดวงตาของมันฉายแววอ่อนล้าราวกับกำลังขอความช่วยเหลือ ลุงดำรู้สึกสงสารจึงหยิบงูขึ้นมาและพามันกลับไปที่กระท่อมของตนลุงดำให้ความอบอุ่นแก่งูเห่าและหาอาหารให้มันกินจนมันเริ่มฟื้นตัวแข็งแรงขึ้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่องูเห่าฟื้นคืนความแข็งแรงแล้วมันกลับเริ่มแสดงท่าทีที่น่ากลัวมันพยายามแผ่แม่เบี้ยและขู่ลุงดำ ลุงดำเห็นดังนั้นก็เริ่มระแวงและทันทีที่เขาเผลองูเห่าก็พุ่งฉกใส่ลุงดำลุงดำต้องถอยหนีอย่างหวาดกลัว ลุงดำพูดขึ้นด้วยเสียงที่แฝงไปด้วยความเสียใจ ข้าช่วยชีวิตเจ้าแต่เจ้ากลับทำร้ายข้า งูเห่ากล่าวด้วยเสียงเย็นชา เจ้าอย่าลืมสิข้าเป็นงูถึงเจ้าจะช่วยข้าแต่ธรรมชาติของข้าคือการกัดใครก็ตามที่อยู่ใกล้ สุดท้ายลุงดำก็ต้องจำใจใช้ไม้เท้าปัดงูเห่าออกไปให้ห่างตัวก่อนที่มันจะทำร้ายเขาได้อีก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแม้เราจะช่วยเหลือใครแต่คนที่มีจิตใจหรือธรรมชาติที่ไม่ดีก็อาจยังทำร้ายเราได้ไม่ควรคาดหวังว่าความเมตตาจะเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของคนหรือสัตว์บางชนิด